ก็วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาคุยเรื่องของการสามสิ่งที่ทำก่อนนอน แล้วคุณจะรวยขึ้น ข้อสำคัญก่อนเลยนะทุกคน เชื่อไปเลยว่ามันเป็นจริง
อืม
มันจะมีคนบางประเภทในโลกนี้ที่ไม่เชื่อ
อืม
ที่จะหาหลักฐานโน้นนี้มาค้านอยู่นั่นแต่เรื่องนี้ผมบอกได้เลยจิตใต้สำนึกมันโคตรทรงพลัง คุณรู้ไหมว่า เวลาคุณนอนจิตใต้สำนึกของคุณไม่หยุดทำงานนะมันทำงานต่อไปเรื่อยๆนะแล้วมันถ้าคุณใช้มันเป็นคุณให้มันหาเงินคุณให้ได้ให้หาเงินให้คุณได้ ไม่ใช่หาเงินอย่างเดียวหาคู่ หาหาจริง ๆหาเงินหาคู่หรือผมก็หาคู่มาเนี่ยปรากฏได้ด้วยจิตใต้สำนึกจริงๆแล้ว
เออ
อยากรู้ไหม
อยากรู้
อยากรู้ไหมหาหาแมรี่มาได้เนี่ยที่จิตใต้สำนึกเนี่ยตั้งแต่อยู่ตอนยูทาห์แล้วอยู่ที่ยูทาห์เอ่อ ที่ที่อเมริกาแล้วอ่ะ นะผมก็นอนก็นึกภาพฝันนะนึกก่อนนอนก็นึกภาพฝันนะถึงสุภาพสตรีคนสวย เออ คนสวยว่าต้องแบบไหนอะไรแบบนี้เอาเอา list มาอ่านก่อนนอน
อื
เอา list มาอ่าน
ม
list ที่แบบเป็นคุณสมบัติของคนคนนั้นน่ะ มาอ่านก่อนนอนแล้วก็ปรากฏมาเป็นแมรี่
ว้า
แล้วก็ตรงกับที่ผมชอบแมรี่
ว
คุณรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้ความฝันคุณเป็นจริงเร็วมาก คุณรู้ไหมผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็น expert เรื่องนี้นะ บอกได้เลยผมเอาสัจธรรมมาสอนคุณ ผมเอาอะไรที่มันก้าวหน้าที่สุดเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดมาสอนคุณ อย่าไปหลงเชื่ออะไรที่มันไอ้พวกที่ไม่รู้เรื่องแล้วก็บอกว่า ไม่มีหรอกจิตใต้สำนึก ไม่มีหรอกไอ้ที่นอนแบบก่อนนอนแล้วจะทำให้รวยขึ้น ไม่มีอย่าไปเชื่อเขาเลย คนอย่างนั้นทำให้ไวเบชั่นคุณต่ำทำให้คลื่นคุณต่ำนะครับ
จริง
แล้วก็มันมีอะไรในโลกนี้เยอะมากเลยที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เนื่องจากผมอ่านหนังสือปีหนึ่งเป็นร้อยร้อยเล่ม ภาษาอังกฤษล้วนๆและเป็น how to ส่วนใหญ่ ผมได้ข้อมูลใหม่ๆตลอดเวลา ผมได้สิ่งเดี๋ยวนี้สรุปมาเจ๋งๆให้กับพวกเราทุกคน
ถ้าถ้าคุณไม่ได้เห็นเวอร์ชันที่ดีที่สุด อันนี้เราไม่ได้ไม่ได้พูดถึงความหล่ออย่างเดียวนะ อย่าอย่าอย่าเข้าใจผิด
อืม ฮะ
คือ เหตุผลที่พี่บัณฑิตหล่อขึ้น มันไม่มันไม่เกี่ยวแบบหน้าอย่างเดียว
เออ
เข้าใจไหมคะ มันมันเกี่ยวกับจิตด้วย
เออ
มันเกี่ยวกับความสุขที่มีอยู่ในชีวิต
ใช่
เพราะว่าเวลาเราสงบใจ เวลาเรามีความสุข เวลาเรากำลังทำสิ่งที่ เอ่อ
เราชอบ
เราชอบแล้วก็เป็นเป็นมันถูกกับบุคลิกหรือถูกกับเอ่อเรากำลังสร้างคุณค่าในโลกนี้
เออ
เวลาเราทำชีวิตเวลาเราดำรงชีวิตแบบนี้ ยังไงก็สวยขึ้น ยังไงก็หล่อขึ้น
ใช่ ใช่
จุดนี้สำคัญมากว่าบางคนอาจจะคิดว่าการการที่เราจะมีชีวิตที่ดีเราต้องหล่อสวยก่อน
อ่า
แต่จริงๆแล้วการมีชีวิตที่ดีทำให้เราสวยขึ้น
ใช่ใช่
มันทำให้เราหล่อขึ้น
นี่เห็นไหมแมรี่สวยขึ้นตลอดเลยนะ
สวยขึ้นจริงๆค่ะ
เพราะเวลาเราทำสิ่งที่เราชอบ เวลาเราทำสิ่งที่ที่มีคุณค่าบนโลกนี้
ใช
เราก็เราก็มีความสงบในใจ
่
เราก็มีความสุข เวลาเรามีความสงบในใจ มีความสุข เราก็เครียดน้อยลง
อืม
<laughs> แต่ รอยอะไรบนหน้ามันก็เริ่มหายไปแล้วเวลาเรามีแบบ
ใช่ ใช่ใช่
ชีวิตชีวาเวลาเรามีแบบ แสงเขาเรียก in in uh, English it's when you have life when you have light
อ่า
when you're full of light
light light แปลว่าแบบแสงสว่าง
เออเวลา
บ้าชีวิต
เวลาใจเต็มไปด้วยแบบแสง
เออ
คือสวยขึ้น
นี่คือความรักอันหนึ่งคือความรักอันที่สองคือความหมายรู้ไหมคนแบบไหนที่มีชีวิตชีวามากที่สุดแล้วก็แบบมีพลังมากที่สุดแล้วก็แบบเติมเต็มในชีวิตมากที่สุด คนที่มีชีวิตมากชีวามากที่สุดมีพลังมากที่สุดเติมเต็มมากที่สุดคือคนที่ ต้องเอ่อคนที่แบบว่าอยาก นำเอ่อใช้ใช้นำชีวิตตัวเองด้วยการ contribution
อืม
and service พูดง่ายๆคือการที่แบบแบ่งปันให้แล้วก็รับใช้ สิ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาทุกทุกไลฟ์ที่ผมออกไปทุกทุกคอร์สที่ออกไปทุกคลิปที่ออกไปทุกอะไรก็ตามที่ออกไปเนี่ย มันกำลังเปลี่ยนชีวิตใครบางคนผมกำลังรับใช้อะไรที่มันใหญ่กว่าผม
Yes
มันไม่ใช่แค่หาเงิน
จริงค่ะ
เข้าใจป่ะเวลาคุณใช้ชีวิตแบบนี้มันเติมเต็มมาชีวิตเติมเต็มมันเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าในโลกนี้
ใช่
ถ้าทำเพื่อเงินอย่างเดียวก็อาจจะมาผิดทาง
ใช่จริง
อืมใช่
ผมผมผม confirm มันคือผิดทางถ้าทำถ้าทำเพื่อเงินอย่างเดียวคุณได้น้อยไป
อืมถูก
อืม
เข้าใจว่าเวลาคุณได้ได้เงินอย่างเดียวในงานของคุณคุณได้น้อยไปแล้วผมจะเบื่อมากเลยนะเวลาคนคุยเรื่องเงินอย่างเดียวมันมันไม่เคยอินมันไม่เคยอินกับมันมันทำให้ผมเซ็งเลยจริงมันแบบ มันแต่แต่ถ้าคนอื่นชอบก็ไม่ได้ว่านะไม่ได้ไม่ได้แบบวิจารณ์ใครนะถ้าเขาชอบเขาทำไปแต่ว่าสำหรับผมนี่ถ้าคุยเรื่องเงินแค่อย่างเดียวแล้วไม่มีเรื่องอื่นที่ติดมาด้วยมันอย่างเช่น ผมถึงไม่ค่อยอินกับการเทรด <laughs> การเทรดทั้งวันเลย อะไรดู ดูตัวเลขมานั่งวิเคราะห์อะไรกันวะแต่ว่าของผมนี่คือแต่ถ้าใครอินก็โอเคนะ
อืม
แต่มัน
ไม่ได้ว่า
พอมันไม่ใช่ภาษาของพี่
ใช่
อ่า
บางคนเขาเห็นตัวเลขแล้วเขาก็แบบ
ถูกต้อง
อ่า enjoy
โอ้มีความสุขมาก
ใช่ใช่
ใช
enjoy สุดๆ
ใช่ใช่
่
แล้วก็
ใช่
ใช่
แล้วก็เข้าใจแล้วก็อินกับกับกับตัวเลขเหล่านั้นดีมากคนแบบนั้นก็ควรจะ
ใช่ใช่
ทำ
ทำ
ใช่
แบบนั้น
แบบนั้น
ใช่ใช่
แต่สำหรับเรามัน
เฉยเฉย
มันไม่ work เฉยๆมันไม่ใช่ความสุขของเราถ้าเราทำเพื่อเงินอย่างเดียวเราจะ
ใช่ ใช่
หนึ่ง เบื่อสองคงไม่รุ่ง
อ่
ใช่
คง
า
ใช่
คงไม่เก่ง
จริงค่ะ
อืมอืมพี่สอนไปก่อนนอนเนี่ยให้ทำทำสมาธิ
ใช่ไหมคะ
อืมใช่
ทำสมาธิเพราะคุณอย่าอย่าร้อนรนข้อสำคัญคืออย่าร้อนรน อย่ากังวลอย่าเอาเรื่องลบๆมาอยู่บนเตียง
อืม
โอเคป่ะเอ่อเพราะเฉพาะไม่ว่าคุณคิดเรื่องอะไรลบๆมันจะไปหมักหมมสั่งสม แล้วไป จะจิตใจสำนึกมันรับคำสั่งอย่างเดียวแล้วจ้ะ มันไม่มีมาบอกว่าอันนี้ไม่ดีสำหรับเธอนะ
อื
ฉันไม่ไปทำให้มันเกิดหรอก
ม
มันไม่คิดแบบนั้น มันอัตโนมัติรับคำสั่งอย่างเดียว ถ้าคุณนอนไปด้วยน้ำตาไหลพราก คิดแต่เรื่องคิดแต่เรื่องเศร้าๆคิดแต่ไปทางลบกังวลว่าคนโน้นจะโกงเราหรือเปล่าคนนี้จะเอ่อคนนี้คนนี้จะ
เกลียดเราหรือเปล่า
เออ
เจ้านายเราไม่ชอบเราเหรอ
ไปพูดอะไรเกี่ยวกับเราไม่ดีหรือเปล่าอะไรว่า
เออ
อะไรเงี้ยคุณจะคุณจะได้อะไรที่มันเป็น vibration แบบนั้นแถมยังฝันร้ายอีกใช่ไหมแต่ว่าก่อนนอนเนี่ยช่วงนั้นโคตรสำคัญช่วงนั้นเป็นเวลาที่คุณคลื่นสมองอยู่ที่อัลฟาแล้วก็เตต้ามันจะค่อยๆไปเรื่อยๆช่วงนั้นเนี่ยโคตรสำคัญเลยเพราะคุณกำลังจะโปรแกรมจิตของคุณแล้วถ้าคุณโปรแกรมอะไรได้อันนึกภาพอันแรก อันแรกนะ ฝันอะไรก็ได้ที่คุณชอบ ฝันอะไรก็ได้หมายความว่า ใช้จินตนาการ นอนไปด้วยนอนไปด้วยอารมณ์ของว่า แม่มันจะเป็นไงว่า ถ้าได้ไปนั่งเรือยอชต์ ถ้าได้นั่งเครื่องบินส่วนตัวภาพมันจะเป็นไงว่ามันจะเดินเลิศขนาดไหนเนี่ยมันจะแบบว่าขึ้นไปแล้วขับรถขึ้นไปเลยแค่คิดก็ฟินแล้วนะความจริงขับรถแล้วก็ไปจอดเทียบเครื่องบินเลยแล้วก็ไม่ต้องไปผ่านอะไรทั้งสิ้นนะผ่านผ่านอะไรทั้งสิ้นแล้วก็เดินขึ้นไปแล้วก็ พนักงานเอ่อแอร์ก็ดูแลเราส่วนตัวเลยแล้วพอไปลงอีกประเทศหนึ่ง ก็ไม่ต้องมีการมา อะไร ไม่ต้องไปเข้าตมอะไรทั้งสิ้นเขามาตรวจพาสปอร์ตบนเครื่อง
Private jet
แล้วก็กระเป๋าก็เอาขึ้นรถไปเลย
อ่า
เออนี่จินตนาการแบบนี้ก่อนนอนนี่นี่อะไรก็ตาม เรื่องอะไรก็ตามที่คุณอยากได้จินตนาการที่คุณฟินจินตนาการ ข้อสำคัญมันต้องเป็นพลังงานบวกก่อนนอนนี่คือคีย์ผมบอกได้เลยทุกความคิดที่คุณไม่มีแรงต้านนะ มันสุดยอดทรงพลังแต่คนส่วนใหญ่มีความคิดที่มีแรงต้านความคิดที่มีแรงต้านคือพูดง่ายๆคือคิดแล้วไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ แล้วคนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ